นี่ไอ้จิ๊บ ไอ้จิ๊บ โอ้โห สต็อกแน่นๆสต็อกแน่นๆแม่ครับแม่ครับ โอ้แม่ครับแม่ครับ แม่ครับ เดินเดิน แม่ครับ วันนี้จะกินกะเพรานะใช่ปะ วันนี้กินกะเพรากัน วันนี้กินกะเพรา นี่แม่ยังไม่ได้ปอกเลย ยังกินไม่ได้ อุ้ยสต็อกสต็อกสต็อก สต็อกแน่นๆสต็อกแน่นๆไหนมาดูในนี้มีอะไรอีก อันนี้พาดูเด้ วันนี้ไปซื้อของมาไว้นะคะ ไปตลาด นี่ก็กะเพราของเด็กน้อย จ่ายตลาดสำหรับนกนะ <laughs> ใช่ปะไหนมันนี่มาเดี๋ยวไหนมันนี่มาโชว์ดิ เมื่อกี้แอปเปิล2ถุงแล้วก็มีอีก2ถุงใช่ปะไหนมาใช่ไหม2ถุงแล้วก็มีอะไรอีกแครอทใช่ไหมแครอทของหนูไหม แครอท แล้วนี่แหละข้าวโพด ไหนนี่นี่ดูนี่ นี่อันนี้อะไรนี่พริก นี่ ฮะ โอ้มีบรอกโคลีด้วย นี่แล้วก็มีอันนี้นะคะ นี่ สต็อกแน่นๆสต็อกแน่นๆมีพริกด้วย ของโปรดล่ะ บรอกโคลีอ๋อมีบรอกโคลีอยู่ข้างบน เดี๋ยวแม่เอาผักของคนออกก่อน เนี่ยทั้งในตู้เย็นเนี่ย มีของคนอยู่นิดเดียว <laughs> นอกนั้นของนกหมดเลย เดี๋ยว อ่ะ ไอแอปเปิลอัน ในนี้ของใหม่หรือของเก่าพี่ ของเก่าเอาออกมาก่อน มีแอปเปิลของเก่า พริกไว้ข้างล่างเนี่ยพริกไว้ข้างล่างนะ พริกไว้ข้างล่าง มีแครอท แล้วก็มี อันนี้ด้วยไหนช่องฟรีซ ช่องฟรีซมีอะไรนะ นี่ ไอ้นี่สามสีข้าวโพดแครอทแล้วก็ ถั่วนะคะแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยมันนี่ดูดิ มันนี่จะโชว์ มันจะเป็น อะไรนะบรอกโคลี่บรอกโคลี่บรอกโคลี่ ไหนนะ มาดูดิ อันนี้ไว้ในช่องฟรีซนี่ไงบรอกโคลี่เป็นแบบนี้แล้วบ้ามันนี่ นี่คือของนกหมดเลย ที่ให้ดู อ่ะอันนี้ด้วย <laughs> อันนี้ก็ของนก ถั่วต้มได้ไหม มีอีก ถั่วต้ม สต็อกแน่นๆสต็อกแน่นๆ